สวัสดีครับ
ค่ะช่วงท้ายตลาดตรงนี้จะแนะนำนักลงทุนแบบไหนคะ
อ่าแบบไหนใช่ไหมครับ เราคาดว่าต้องซื้อหุ้นที่เราแนะนำนะฮะ
ค่ะตัวไหน
เราคาดนะครับ เราคาดว่าเอ่อวันนี้ตลาดรอรอดาวโจนส์ประกาศคืนนี้นะฮะ
ค่ะ
คือรอเฟดประกาศคืนนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งน่าจะออกมาดีนะฮะ เพราะตัวเลขที่สะท้อนออกมาก็คือในในตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์เองนะครับ
ค่ะ
ก็บวกไปอย่างมีนัยสำคัญนะฮะ ดาวโจนส์เนี่ยผมอธิบายนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามัน หนึ่งพันสามร้อยสิบ เนี่ยนะฮะ
หนึ่งหมื่นไหม
มันก็จะเป็นแนวโน้มขึ้น เอ้ย หนึ่งหมื่นสามพัน อ่า หนึ่งหมื่นสามพันสิบ นะครับก็ก็คือบวกอีกแค่เจ็ดจุดนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แต่นี่ฟิวของของดาวโจนส์ขนาดเนี้ยบวกไปเยอะพอสมควรนะฮะ เจ็ดสิบสอง แล้วนะครับ ในเยอรมันก็บวกไปเยอะก็เป็นเรื่องของเยอรมันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ในตลาดบ้านเราเนี่ยถามว่าถ้าเราคาดการณ์นะครับว่าว่าตัวเลขจะออกมาดีเนี่ยให้เราซื้อหุ้นที่มันได้รับผลนะครับจากผลบวกนะครับจากปัจจัยด้านต่างประเทศ ก็คือหุ้นหุ้นน้ำมันนะฮะหุ้นปิโตรเคมีนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเราคาดแบบนี้เราก็ซื้อไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนส่วนในในถ้าเราคาดการณ์ว่าไม่ดีนะครับ ประกาศมาแล้วจะไม่ดีมีผลกระทบตลาดเนี่ยเราก็เห็นว่าตลาดวันนี้ก็จะเล่นหุ้น domestic play ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากจากทางทางดาวโจนส์นะฮะ
ค่ะ
ทางอเมริกาก็จะเป็นจะเป็นหุ้นอาหารเห็นไหมครับ ซี พี เอฟ อะไรพวกนี้วันนี้จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่า แอดวานซ์ พวกนี้เป็นหุ้นที่เรียก
ซีพีออ Advance นะคะค่ะ
domestic play นะครับ ใช่ใช่พวกนี้จะขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นแรงแรงแรงการเลือกหุ้นกันระหว่างคนสองกลุ่มนะฮะกลุ่มที่เห็นว่าดาวโจนส์ไม่ดีนะอาจอาจจะความความใช้ความรู้ที่ถูกหรือผิดผมไม่ทราบนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ว่าคาดการณ์ว่าไม่มี คิว อี สามนะฮะแต่ คิว อี สามเนี่ยไม่มีนะฮะ
ค่ะ
ยังไงก็ไม่มีแต่แต่เขาเข้าใจว่าถ้าไม่มีแล้วจะไม่ดีเขาเขาการมีคนคาดการณ์แบบนั้นนะครับเขาก็จะขายหุ้นพวกน้ำมันอะไรพวกนี้ออกมานะครับอันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของเขานะครับเพราะเป็นการคาดการณ์ของเขา
ค่ะ
ตามฐานความรู้ของเขานะฮะแต่ฐานความรู้จริงๆเนี่ยนะครับของของ คิว อี เนี่ย คิว อี ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ
ค่ะ
การกระตุ้นเศรษฐกิจจะใช้ในภาวะที่เศรษฐกิจถดถอยนะฮะแต่คาดว่า จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งของอเมริกาที่จะประกาศพรุ่งนี้จะโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะไม่ต้องกระตุ้นนะครับ
ค่ะ
อย่างมากก็ผ่อนคลายก็ไม่รู้จะไปผ่อนคลายอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเฟดวันนี้ประกาศออกมาก็จะไม่มีอะไรที่เป็นสาระสำคัญ นะครับที่กระทบต่อตลาดนะครับอันนี้ถ้าเราถ้าเราคาดการณ์แบบนี้ถ้าเราเราคิดว่า
ค่ะ
ตัวเลข การประกาศของดาวโจนส์ของอเมริกาออกมาเนี่ยก็คือไม่ได้มีผลกระทบอะไรในทางทฤษฎีจริงๆแล้วเนี่ยพรุ่งนี้นะครับ หุ้นของเราก็จะขึ้นไปนะฮะมีตัวเลขสำคัญนะครับเลขสำคัญวันนี้นะครับ
ค่ะ
หนึ่งสองศูนย์สองจุดศูนย์หนึ่ง ตรงนี้เป็นเส้นกั้นเขตแดนนะฮะระหว่างนะฮะระหว่างแนวโน้มขึ้นกับแนวโน้มลงนะฮะ
ค่ะ
วันนี้มีการวิ่งผ่าน หนึ่งสองศูนย์สองจุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยทั้งหมดแล้ว ยี่สิบสาม รอบนะฮะ
โอ้โห
ผ่านไปผ่านมา
นับนับได้เลยเหรอคะ
ได้นับได้เลยในกราฟหนึ่งนาทีลองไปนับดูนะฮะ
ค่ะค่ะ
ยี่สิบสาม รอบเลย
ค่ะ
คือคือไม่ยอมกัน มันความหมายคืออะไรความหมายคือว่าถ้ามันปิดเนี่ยถ้าถ้าจริงๆมันมันผ่านไปแล้วก็ถือว่าผ่านไปแล้วล่ะแต่แต่คนอาจจะเข้าใจผิดว่าต้องปิดนะฮะสมมุติว่าว่า
ค่ะ
SET Index มันปิดนะหนึ่งสองศูนย์สองนะฮะ จุดจุดจุดศูนย์หนึ่งเลยนะ
ค่ะ
ได้เนี่ยมันไม่ถึงว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะไม่ลงไปต่ำกว่าหนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์อีกแล้วมันบอกแบบนั้นจะปรับฐานยังไงมันก็จะไม่ต่ำกว่าอีกแล้วนะครับมันจะบอกวันนี้เลยนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ จะไม่ลดต่ำไปถึงหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ลงไม่ได้นะแต่มันบอกว่ามันจะไม่มีโลต่ำกว่าเดิมแล้ว
ค่ะอ่าค่ะ ค่ะ
อันนี้ถ้าถ้าถ้ามันยัง
ลงได้แต่ไม่ต่ำกว่าเดิมนะคะ
ใช่ใช่แต่ถ้ามันยังไม่ทำถ้ามันยังไม่ทำมันก็บอกว่าถ้าการปรับฐานมีเหตุปัจจัยแรงๆต่ำมาได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะต่างกันเลยว่าถ้าสมมุติว่าถ้าจริงๆอ่ะมันผ่านไปแล้วล่ะ ตัวเลขมันเห็นไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสอง เนี่ยนะครับเมื่อเช้ามันขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยสี่ นะฮะ มันถือว่าตัวเลขน่ะมันมันบอกไปแล้วว่าหุ้นมันเป็นแนวโน้มขึ้นแล้วการปรับฐานจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะครับคือมันบอกไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
เราเราก็ติดตามดูต่อไปนะครับส่วนฟิวเจอร์ก็คงอยู่ตรงเนี้ยนะฮะฟิวเจอร์ก็เป็นเป็นเป็นแนวที่ราคาปิดเมื่อวานเนี่ยนะครับเพราะว่าฟิวเจอร์มี
ค่ะ
discount เหลือน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแดนก็คือแปด
ค่ะ
แปดร้อยสี่สิบแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
แปดสี่สิบก็เป็นเขตแดนบอกนะครับว่าจะขึ้นหรือลงนะฮะ เพราะฉะนั้นพวกนี้จะเป็นวันตัดสินนะครับคราวนี้นักลงทุนถ้าคิดว่าหุ้นพวกนี้มันเป็นขาขึ้นแล้วจะจะซื้อนะครับก็ซื้อตอนนี้นะฮะในในกลุ่มน้ำมันนะฮะกลุ่มปิโตรเคมีนะครับซึ่งพวกนี้มันก็จะขึ้นเลยถ้าตัวเลขมันออกมาดีนะครับ นั่นคือตลาดเล่นแบบถูกต้องคือคาดการณ์ทุกอย่างเป็นไปตามปัจจัยนะฮะที่มากระทบนะฮะก็จะเป็นแบบนั้น เรามองว่ามันไม่ดีเราจะเข้าใจฐานความรู้ของเราบอกว่ามันไม่มี คิว อี เราคิดว่าไม่ดีเราก็ขายหุ้นนะฮะ
เอาเอางี้นะ
ใช่
ฟังฟังคุณนิพนธ์พูดแล้วอ่ะ อยากจะถามคุณนิพนธ์นะคะ ว่าคุณนิพนธ์จะมองว่าดีหรือไม่ดี
ครับ ผมมองว่าดีนะฮะ
อ่า
ผมมองว่าดีผมมองว่าการที่
เอาจบค่ะ
จี ดี พี อเมริกาโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่ดีนะครับกับทั้งโลกเลย
ค่ะ ค่ะ
ของเราดีอยู่แล้วของอเมริกาดีเนี่ยก็จะดีนะฮะเพราะว่าตัวคือตอนนี้ในในตลาดต่างประเทศเขาสะท้อนดีหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับทั้งเยอรมันทั้งตัวฟิวเจอร์ดาวโจนส์เขาสะท้อนดีหมดแล้ว นะครับมีของเราเนี่ยนะครับที่มีบางคนเขาคิดนะฮะเขาคิดว่าเขาคิดว่าแบบนี้ไม่ดี
มันต้องปรับฐานนะคะ
ใช่
เห็นเห็นต้องบอกว่าขอให้ปรับฐานลงกว่านี้อีกนิดนึง
ใช่ คือของเรามีอย่างนี้ของเรามีอย่างนี้ของเราพอปรับฐานลงไปเท่าไหร่เนี่ยก็จะไม่มีใครซื้อหรอกเพราะว่าเขาคิดว่าหุ้นเนี่ยมันลงเพราะเรื่องยุโรปนะครับคุณจะปรับลงไปเท่าไหร่เขาไม่ซื้อหรอกนะครับเพราะว่าเพราะว่าจริงๆในในในบ้านเราเนี่ยคือนักลงทุนบ้านเราเนี่ยขายหุ้นไปเยอะถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันเป็นทฤษฎีผลประโยชน์เหมือนเดิมมันไม่มีเรื่องอะไรก็คือว่ายังไงก็ได้ขอให้หุ้นลงไง
ค่ะ ค่ะ
เออทำนองนั้นซึ่งซึ่งผมพูดนี่ไม่ไม่ได้ไม่ถึงว่ามันผิดปกตินะ มันเป็นเรื่องปกติของของคนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าถ้าคุณขายหุ้นไปคุณก็อยากให้หุ้นลงถ้าคุณซื้อหุ้นคุณก็อยากให้หุ้นขึ้น
ค่ะ
แต่ผมเนี่ยกำลังมองภาพตลาดด้วยความเป็นจริง
ค่ะ
กับกับว่ามันควรจะเป็นยังไงนะครับเรามองว่าจากตรงนี้ไปเนี่ยมันจะขึ้นต่อไปหรือเปล่าไม่ได้สาระสำคัญนะครับแต่ตลาดหุ้นได้เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ก็อย่าไป short ก็สรุปว่าอย่างนั้นมันบอกว่าแค่นั้นอย่าไป
ค่ะ
short นะครับลงมาก็ทยอยไม่ได้บอกว่าจะต้องขึ้นไปเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่พวกนี้ถ้าถ้าคาดออกมาดีแล้วฝรั่งต้องเข้ามาซื้อนะฮะแล้วตลาดก็ควรจะวิ่งขึ้นไปไปไปได้ชูดได้พอสมควรห้าจุดสิบจุดอะไรทำนองเนี้ย
อืม ค่ะ
เออทำนองเนี้ยหรือว่าเลยเถิดไปเลยก็ได้
<laughs> แหม
เลยเถิดไม่ถึงว่าเงินเข้า
กะจะเอาพันสามร้อยให้ได้ไตรมาสนี้เลยนะ
อะไรนะครับ
<laughs> เห็นคุณนิพนธ์บอกว่าอยากจะได้พันสามร้อยนะคะ
ไตรมาสนี้มันมันเดือนไหนฮะอ๋อไตรมาสนี้เห็นเห็นอยู่แล้วไตรมาสนี้เดือนมิถุนาใช่ไหม
ก็ก่อนเดือนมิถุนาไงคะก่อนเดือนมิถุนา ใช่ มันอีกสองเดือน
อ๋อมันขำอยู่แล้ว
เอาขำๆอ่ะถึง
มันถึงอยู่แล้วนะฮะ
อ่ะถึง
มันถึงไม่ถึงก็ใกล้ๆเอาว่าเกินพันสองร้อยห้าสิบประกัน
ค่ะค่ะ
นะครับก็ถ้าถึงตรงนั้นก็ก็คืออย่าเลยไปมากนะฮะคือคือผม
ค่ะ ถ้าถึงตรงนั้นนะ
ผมกลัวมันเลยไปมาก
อ๋อ ถ้ากลัวเลยไปมากจะ จะทำให้เกิดความว่า
ใช่ คือแต่ผมเทียบ พี อี นะครับกับกับอ่ากับทางจาการ์ตาหรือว่าทางฟิลิปปินส์นะ
ค่ะค่ะ อ่า ประเทศ
มันมันเลยมันมันมันพันสี่ร้อยนะฮะ
ค่ะ
มันเกินนะฮะมันเกินกว่านั้นซึ่งซึ่งผมไม่อยากให้มันไปมากนะฮะผมอยากให้มันค่อยๆไปตามตามเอ่อ
อืม
รู้การลงทุนของนักลงทุนบ้านเราดีกว่า
อืมค่อยๆเป็นค่อยไปใช่ไหมคะ
ใช่อย่างวันนี้ถ้าเราดูเราจะเห็นว่าสผ.ปิดสี่แสนหุ้นนี่ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
นะสู้นะนะฮะอย่างปตทนะครับปตทก็สองแสนหุ้นนะฮะปิดที่สามสี่หกก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน เซ็ต Index ก็พยายามที่จะปิดให้ได้ตามที่ผมบอกนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสอง
สอง
เนี่ย
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์สองตัวเลขจุดศูนย์หนึ่งด้วยนะ
ค่ะ
เออมีตัวเลขอีกนิดหนึ่ง future ก็ถ้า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 ถามผมว่าทำไงใช่ไหมผม long ฮะผมจะไม่
ค่ะ
short ผมจะ long ตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้ เอ่อ เท่าไหร่นะคะ ฟิวเจอร์ แปดสี่ศูนย์ นะคะ
แปดสี่ศูนย์ก็คือเป็น long นะครับ
อ๋อลองนะคะ
แล้วพูดตามทฤษฎีก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าเราจะรอ long ให้ดีที่สุดในขณะนี้นะครับ
ดีที่สุดค่ะ
ในขณะนี้นะครับ อ่าหรือหรือจะเป็นพรุ่งนี้เช้าเนี่ยนะฮะที่ดีที่สุดที่เราจะ long เนี่ยนะครับ มันก็คือตัวเลขอ่า แปดสามเจ็ดจุดหกนะฮะ
ค่ะ
อ่าหรือ แปดสามแปดจุดเจ็ด นะครับ stop loss จะเป็นที่เดิมนะฮะ
ค่ะ
แปดแปดสองเจ็ดจุดเจ็ดนะฮะ คือคือเราสามารถที่จะ long ได้ดีที่สุดเนี่ย นะครับแค่แค่ตรงนั้นเพราะเพราะว่าถ้าต่ำกว่านะครับแปดสาม
ค่ะ
แปดสามเจ็ดจุดหกไปแล้วเนี่ยมันไม่ long แล้วนะฮะมันเป็น short นะฮะ
เป็น short ค่ะค่ะ
เออใช่เพราะฉะนั้นมันก็นิดเดียวนี่ฮะ
ค่ะ อืม
ก็อยู่ที่ว่าเราจะ long ไหมล่ะ ถ้าเราจะ
<laughs>
long เนี่ย แปดสี่ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ
ค่ะ
กับ แปดสามเจ็ดจุดหก เนี่ยสามจุด
เออ ไม่ต่างมากเนาะ
เออมันไม่ต่างมากมันไม่ต่างมากแต่แต่ไม่ถามว่าถ้าต่ำกว่านั้นนะแปดสามห้า
อืมอืมอืม
แปดสามห้ามันเป็น short
ค่ะ ก็เปลี่ยนทางได้
ใช่ใช่
ค่ะเปลี่ยนปิดแล้วก็เปลี่ยนทางไปเลย
ใช่ตอนนี้ตลาดมันปิดที่หนึ่งสองศูนย์สองใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่า จุดสามค่ะ
จุดสามก็แสดงว่าอ่าไม่ใช่หนึ่งสองศูนย์หนึ่งจุดสามหกเห็นไหมครับ
ค่ะ
มันสู้กันจนนาทีสุดท้ายเห็นไหม
อืม
แต่จริงๆในระหว่างวันเนี่ยมันบอกไปแล้วสิบเก้าครั้งว่ามันผ่านแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็ก็เราเราก็ติดตามดูนะฮะว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นวันที่ที่ควรจะเป็นทางใดทางหนึ่งมันจะไม่ซึมแล้ว
อือหือ
นะครับ
ค่ะ ก็หุ้นที่น่าตามก็คือหุ้นพลังงานนะคะกับหุ้นปิโตร
หุ้นพลังงานวันนี้ก็คือใช่คือหุ้นเวลาพลังงานเวลามันจะขึ้นเนี่ยมันจะเป็นอาการแบบเนี้ย
ค่ะ
คือมันจะมี bid offer เยอะแต่ volume ในจะไม่เยอะนะครับแต่ bid offer อย่างท็อปเนี่ยช่องละเป็นล้านเลยนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออมันจะเป็นแบบเนี้ยก็คือใช่ปตทเนี่ยก็จะเริ่มมี bid offer มาชนกัน
ค่ะ
หน้าแรกหมายถึงว่าอ่าสามห้าหกสามห้าเจ็ดก็จะชนกันแบบเป็นแสนแสนหุ้นแต่ช่องอื่นก็จะไม่มีนะหมายถึงว่าสู้กันในเชิงทางเทคนิคนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตลาดวันนี้ก็เป็นตลาดที่สุภาพเรียบร้อยนะฮะเป็นไปตามที่ควรจะเป็น
ค่ะ
ถ้าตลาดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ยอมรับว่าถ้าเราคาดการณ์ผิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้มันลงเราก็เราก็เสียหายใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้นะครับเราคาดการณ์ถูกเราก็ได้นะครับ
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้คือการลงทุนตามปัจจัยพื้นฐาน
อืม
ที่เป็นนะฮะ
ค่ะ
แบบนี้ตลาดมันจะพัฒนานักลงทุนจะพัฒนานะครับไม่ใช่ว่าวันวันนี้สมมติว่ามีคนขายนะครับบ้านปูขายสผขายปตทลงมาเพราะคาดการณ์ว่าอเมริกาไม่ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าพรุ่งนี้ดาวโจนส์คืนนี้บวกสองร้อยจุดพรุ่งนี้คุณคุณทุบตลาดต่อแบบเนี้ยแสดงว่าตลาดจะไม่พัฒนานะครับเพราะคนเขาจะงงนะฮะอ้าวทำไมแล้วตกลงทำไมเป็นอย่างนี้ราคาน้ำมันคืนนี้ตอนนี้ราคาน้ำมันบวกอยู่นะครับประมาณห้าสิบเซนต์นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นเป็นร้อยสี่เหรียญแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าตัวเลขมันออกมาแบบนี้ไม่มีอะไรติไม่มีลังกาตรงข้ามนะครับ แล้วตลาดพรุ่งนี้ตลาดหุ้นไทยลบสิบจุดไอ้อย่างเงี้ยผิดปกติเพราะว่าคุณอ่านเกมผิดคุณเลยผ่านทุบหุ้น อย่างเงี้ยต้องตรวจสอบ ในในในความหมายของผมคือความหมายแบบนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนนะฮะมาอย่างนี้มองผมพูดตรงๆนะคนที่เข้ามาลงทุนในตลาดครั้งแรกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครไม่เจ๊งหรอก คุณไม่ต้องไปหลอกเขา
ค่ะ
คุณไม่ต้องไปใช้กลโกงกับเขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณบอกเขาไปตรงๆกับเขาก็เจ๊ง
ค่ะ
แต่เราเรามีหน้าที่ที่จะสอนให้ความรู้กับนักลงทุนนะครับให้ให้ตลาดมันพัฒนานะฮะ
ค่ะ
วันหนึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่เขาเข้ามาตลาดเขามีความรู้เนี่ยตลาดจะพัฒนาไปเงินลงทุนมันจะเพิ่มขึ้นประเทศมันจะเจริญ
ค่ะเดี๋ยว
สรุปว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ พี่นิพนธ์ตามกันไปเรื่อย เดี๋ยวเราจะมีอะไรยิ่งใหญ่มากในช่วงเดือนพฤษภาคม
ใช่
หลังจากพี่นิพนธ์ให้พื้นฐานกับนักลงทุนแล้วนะคะ
ครับ
วันที่ สิบหก ใช่ไหมคะ
ผมจะเป็นสิบเก้าพฤษภา
อ๋อ สิบเก้า พฤษภานะคะที่เดิมใช่ไหมคะ
ครับ
ทีโอที
ที่ที่ที โอ ที นะฮะ
เรื่องราวเกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนแบบพื้นฐานใช่ไหมคะ
เราจะพูดถึงพื้นฐานของประเทศไทยนะฮะของหุ้นที่ที่จะรับประโยชน์จากอาเซียนเป็นหลักเลยแล้วอาเซียนจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับเลือกหุ้นอะไรนะฮะ
ค่ะ อืมดีดีค่ะดีมากเลยค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นหุ้นหลากหลากหลายเลยนะครับว่าว่าจริงเราจะพูดในเชิงของกลยุทธ์ของธุรกิจที่บริษัทเหล่านั้นจะได้
ค่ะ
ไม่ได้พูดในเชิงตัวเลข
ค่ะ
พูดในเชิงของกลยุทธ์ว่าบริษัทแบบนี้ได้แน่ๆเลยในยุทธศาสตร์แบบนี้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
เขาเขาจะต้องแข่งขันได้แล้วก็กำไรเขาจะต้องเติบโตแบบมหาศาลแบบนี้นะฮะหรือเติบโตเท่าไหร่ยังไงเนี่ยเราก็ไปคุยกันเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นความมั่นใจนะครับ
ค่ะ
แต่เวลาจะซื้อหุ้นก็ดูเทคนิคนะฮะคนละคนละเรื่องนะครับ
<laughs> จังหวะจังหวะกันนะคะ เพราะว่า
ใช่สองก็คือว่าจะจะ
คุณผู้ชมมันจะแตกต่างกันนิดหนึ่งพื้นฐานกับเทคนิค
ใช่จะเล่นยาวเล่นสั้นขนาดไหนก็อยู่ที่เงินของเราสองก็อยู่ที่ความสามารถในการในการดูกราฟในการลงทุนของเรา
ค่ะ
ในจิตวิทยาการลงทุนของเรานะฮะในความนิ่งของเราเนี่ยมันถึงจะบอกว่าเราจะเล่นสั้นเล่นยาวได้ไหม
ค่ะ อืม
คนละวิชาแต่แต่แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไม่มั่นใจหุ้นที่เราซื้อนะฮะเราจะไม่กล้าถือ
ค่ะเวลามันแกว่งเนาะอืม
ถ้าเราไม่กล้าถือซี พี ออลเราก็จะไม่เห็นราคามันราคานี้
ๆใช่ ค่ะ
เราก็จะไม่กล้าซื้อตั้งแต่สิบบาทถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเราเรามั่นใจว่าซีพี
มันต้องอืม
ออล นะฮะ
ค่ะ
แบบนี้ถ้าเรามั่นใจเราก็กล้าถือนี้มันไม่ใช่แล้วแล้ววันนี้จะถือต่อไปเนี่ยกล้าถือไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าเบอร์รี่ยิกเกอร์กล้าถือมาถึงวันนี้ไหมถ้าเรามั่นใจในพื้นฐานเนี่ย
อืมใช่ๆมันเคยไปสิบหกบาทเนาะ
เราจะกล้าถือนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราบอกเอ๊ะตกลงตรงนี้สี่สิบสามบาทขายดีไหม
<chuckles>
เราเราจะมีคำถามอยู่ตลอดถูกไหมครับ
ค่ะ
พอมันลงไปสามหกเราก็ขายอ่ะแล้วพอมันขึ้นมาสี่สามเราก็จะมีปัญหาอีก
ค่ะ
แต่ถ้าเรามั่นใจในพื้นฐานเราก็จะกำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนของหุ้นแต่ละตัวเนี่ยได้อย่างมั่นใจ
เนาะ ค่ะ
ใช่แล้วมันจะได้กำไรลงมาแล้วก็กล้าซื้อมันลงแรงเพราะภาวะอื่นเราก็กล้าซื้อเฉลี่ย
ค่ะ ขึ้นแรง ๆ ก็ขายบ้าง อา
เอาต้องขายให้เป็นนะฮะขึ้นแรงๆเราก็รู้เราใช้เทคนิคเราก็ขายเป็นแต่เรา
ค่ะๆ ค่ะ
แต่พื้นฐานมันทำให้เราบอกว่าเมื่อขายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะซื้อคืน
อืม ใช่
เออมันจะบอกแบบนั้น
ๆลงมาหน่อย ๆ จะ ส เก็บต่อ
ใช่แต่ถ้าเล่นหุ้นซิ่งหุ้นปั่นเนี่ยเราไม่รู้ว่าตกลงมันมีพื้นฐานไหมเนี่ยมันลงมาบางทีมันลงมาผมยกตัวอย่างก็ได้
<laughs>
เอ เจ นะมันลงมาตรงเนี้ยมันมีพื้นฐานไหม
ต้องมีตัวอย่างตัวอื่นแล้ว เดี๋ยวนี้เขามีตัวใหม่แล้วนะ
อ่ามีอะไร
อืม
แล้วแต่เขา ที อาร์ อะไรก็แล้วแต่
มีอะไรเยอะแยะเลยตอนนี้ <laughs>
เออนั่นแหละมันถามพอมันลงมาเราเรากล้าซื้อเฉลี่ยไหม
ค่ะ
พอเราไม่กล้าซื้อเฉลี่ยเราจะแก้ไขปัญหากลยุทธ์ในพอร์ตเราได้ยังไง
True เทอ อะไรงี้ เขาไม่ ไม่ ไม่ พื้นฐานไม่ใช่เหรอคะ?
สมมุติเรา short ลงไปแล้วเราจะไปซื้อกลับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วสุดท้ายมันเป็นศูนย์นะเราจะซื้อกลับได้เพราะกลยุทธ์ในการลงทุนในตลาดหุ้น
ค่ะ
short นักเข้มพอร์ตลงไปซื้อให้มากกว่าเดิม
อืม ค่ะๆต้องได้ตัวหุ้นเยอะขึ้นนะคะ
ถ้า short ไม่เป็นลงไปซื้อเพิ่มข้างล่าง ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจในพื้นฐานของหุ้นก่อนนะ
อืม ค่ะ
ซึ่งแบบเนี้ยมันคือปัญหาของเราเลย
ๆค่ะ
เพราะนั้นเวลาหุ้นลงปุ๊บสมมติเราถือท็อปอยู่แล้วเออไม่มั่นใจหรอกท็อปมันไม่เจ๊งหรอกลงกันไม่เจ๊ง
ค่ะ
ไอ้แบบเนี้ยเราก็กล้าซื้อเฉลี่ยเราก็กล้า short ลงไปซื้อข้างล่างถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอออย่างเงี้ยคือเพราะนั้นพื้นฐานเนี่ยมันช่วยเราเยอะมาก
เนาะ มัน มันสร้างความมั่นใจระยะยาวได้
ใช่ อย่างอย่างม่อนเนี่ยม่อนมั่นใจ C C ซี พี เซเว่น อีเลฟเว่น มากเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ใช่ไหมม่อน ม่อนกำลังมั่นใจ
ค่ะ
มั่นใจเบอร์รี่ยูเกอร์เนี่ยมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่ไม่ต่างกับเรานะ
ค่ะ
เออเนี่ย
มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเฉลยให้คุณนิพนธ์ด้วย รอให้ขึ้นมาสัก ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน
ใช่แต่แต่หุ้นที่เราแนะนำเนี่ยเราเราเราต้องดูว่าเราแนะนำออกสื่อแล้วเราเป็นโบรกเกอร์
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะแนะนำไอ้หุ้นไอ้หุ้นแบบเนี้ยไม่ใช่เราไม่แนะนำนะ
ค่ะ
หลังไมค์เนี่ยเรารู้ทุกตัวเลยนะว่าหุ้นตัวไหนดีไม่ดีพื้นฐานดีไม่ดีแต่มันพูดออกไปไม่ได้
ค่ะ อ๋อ ใช่ ต้องไปพูดกันแบบใกล้
หุ้นบางตัวมันเล็กมากน่ะเราพูดไม่ได้
ตัวต่อตัวเราถึงบอกกันได้
เพราะวันนี้เราพูดแม้กระทั่ง เซ็ต Index ได้อะ
ค่ะ
ว่าจะให้ไปทางไหนอะใช่ไหมเพราะคนส่วนใหญ่เขาฟังนะครับเขาเชื่อแล้วเขาฟังเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องระมัดระวังในการที่จะพูด
อื มๆ ค่ะ
หุ้นตัวเล็กๆแต่ถ้าหลังไมค์ ถามได้ทุกตัวนะ
เออเดี๋ยวเราไปเจอกันตัวต่อตัวไงคะ
ใช่ ได้ได้
ที่ที่ตึกอะไรนะของพี่นิพนธ์นะคะ
ที่ ที โอ ที ก็มีตึกเดียวแหละ
อ๋อ
ตึกตึกเก้านะฮะ
<laughs> ได้เลยมึนแล้วหลายตึกรู้สึกเสาร์นี้ก็จะมีอีกตึกหนึ่งนะคะ
ตึกตึกตึกเก้าที่ที โอที เข้าไปแจ้งวัฒนะก็มีตึกเดียวนะฮะ
ค่ะค่ะดิฉันต้องไปหลายตึกค่ะพี่
นะครับก็ ถ้ายังไงโทรมาจองก็ศูนย์ สอง หก แปด สี่ แปด แปด หก เจ็ดถึงแปดนะฮะ
อืมอืม
จะเริ่มเริ่มจองได้ตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะฮะ
ค่ะต้องจองเป็นกลยุทธ์พื้นฐานจะสร้างความมั่นใจได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ใช่แล้วก็จะมี
สำหรับท่านที่ไม่รู้เรื่องเทคนิคก็ดีค่ะจะได้จะได้
ก็จะมีชีตมีสไลด์ให้
ค่ะค่ะ
นะครับมีมีมีชีตให้เลยนะฮะก็จะเขียนก็ค่อนข้างละเอียด
เดี๋ยวจะมี มีหุ้นตัวใหม่ๆไปฝากในงานด้วยนะคะ
อ๋อมีมีอยู่แล้วหุ้นใหม่ๆรอบนี้จะมี
เนาะ เนาะมีแบบตัวที่เกี่ยวข้องกับอาเซียน
นะครับแต่ไม่ได้บอกว่า ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อนะ
ค่ะให้ดู
คือเราจะพูดว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
อีกปีสองปีมันจะเป็นยังไงนะไม่ใช่บอกว่าพอออกจากห้องประชุมมาแล้วก็แล้วก็ไปซื้อนะครับ
อืมใช่ค่ะ พากันซัดปั๊บไม่ได้
เพราะเพราะเรามองหุ้นแค่กลางปีนะ
ค่ะค่ะ
เรามองหุ้นเนี่ยมันขึ้นรอบนี้แค่กลางปีหลังจากนั้นปลายปีเนี่ยมันไม่ใช่นะเพราะเราไปพูดกันเดือนพฤษภาเนี่ยมันเกือบกลางปีแล้วนะ
ถึงมิถุนาเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่มันไปเต็มที่แล้วนะ
ใช่ไหม แต่ถามว่าพอวันหนึ่งเนี่ยหุ้นพวกนี้มันลงมานะเราจะได้
รอซื้อได้อืม
ไง ใช่ไหมแต่เราต้องเตรียมตัวเรื่องพวกนี้ไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับก็พรุ่งนี้ฟิวเจอร์ก็น่าจะเจอกันที่ที่
อ่ะ
น่าจะเห็นนะครับแปดห้าศูนย์จุดเจ็ดนะฮะ
แปดเท่าไหร่นะคะ
แปดห้าศูนย์จุดเจ็ดน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะ
ไอ้ยาแปดห้าศูนย์จุดเจ็ดเลยเหรอคะ
ผมผมดูจากข้อมูลตรงนี้นะครับว่าว่าขณะนี้ปัจจัยที่มันกระทบคือปัจจัยจากอเมริกาเนี่ยมันเป็นปัจจัยบวก
ค่ะค่ะ
แต่ของเราเนี่ยนะครับ ยื้อกันอยู่นะฮะยื้อยื้อยื้อกันอยู่นะฮะ
ค่ะ อืมเอาล่ะต่อจากนี้ไปก็คงจะมีอะไรเยอะเดี๋ยวหลังไมค์เราอาจจะมีการคุยกันกับทางพี่นิพนธ์อีกทีขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ